สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เดินออกมานอกบ้านเนาะ มาเอาพัสดุมาส่ง อยากให้เบิ่งว่า เมื่อหิมะละลายสภาพจะเป็นเช่นไร ก็จะเป็นเช่นนี้แหละทุกคน เวลาย่างก็ต้องหยุมตีนเด้ทุกคน เฮาน่ะคนไทย เฮาก็ต้องเป็นคนหวาดระแวงเนาะ หวาดระแวงว่าเฮาสิมื่นล้มบ่ แต่ฝรั่งเขาเจ้าเดินแบบ เขาบ่กลัวน่ะ เขาเดินแบบไปไวๆน่ะทุกคน แต่สำหรับคนไทยคือเฮาแล้วมันเป็นอิหยังที่หวาดเสียวน่ากลัวเด้ มันเป็นตามื่นจั่งหยังนี่ มันคือลานสเก็ตดีๆนี่เองทุกคนเบิ่ง แบบว่ามันเป็นหิมะที่แบบรถกับคนย่ำไปย่ำมาจนมันแบบเป็นแผ่น เป็นแผ่นแบบแผ่นคือน้ำแข็งนี่ทุกคน แต่มันลื่นน่ะ การกะสิย้านกะสิค่อยๆย่าง สภาพคือมื้อนี้อากาศบ่ติดลบเนาะ พออากาศบ่ติดลบปั๊บ หิมะนี่สิละลายเด้ทุกคน พอมันละลายแล้วนี่มันสิเป็นการว่าเฮาย่างลำบากเนาะ เบิ่งทุกคนเบิ่งสังเกตเด้อ มันเป็นตามื่นจั่งหยังนี่เด้ ผู้เพิ่นย่างไวเพิ่นก็ย่างไวเนาะ แต่เฮานั่นบ่ได้ดอกทุกคน บ่ได้ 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 เป็นตาย้านแฮง เบิ่ง เบิ่งดิ สิให้เบิ่งว่าความมันลื่นมันหวาดเสียว อันที่จุดเป็นดำๆเม็ดๆนี่หมายถึงว่าอัน เป็นหิน เป็นเม็ดหินดำๆที่ว่าทางราชการเพิ่นจะเอามาโรยไว้ เพื่อบ่ให้คนเดินแล้วลื่นเนาะ แต่ปานนั้นก็มีคนล้ม ล้มแล้วก็มื่น มื่นหลายเด้ทุกคน มื่นแบบขาหักขาเคล็ดพุ้นละ นี่เบิ่ง นี่ตรงป้ายรอรถเมล์เด้ทุกคน มันเป็นอีหยังที่ <laughs> จะให้เบิ่งรถนี่ เพิ่นเอาหินมาโรยให้ เห็นบ่ เอาหินเม็ดดำๆมาโรยให้ เพื่อว่าบ่ให้คนย่างแล้วล้มเนาะ ช่วงนี้โรงพยาบาลก็สิรับพวกคนล้มหลายเนาะ ล้มขาหัก ข้อศอก สะโพก แล้วแต่เนาะ แต่อยากให้เบิ่งว่าสภาพมันย่างลำบากขนาดใด <laughs> ทรมาน โอ้ย ตอนหิมะอันมันหลายๆนั่น มันก็ย่างม่วนอยู่แล้วทุกคน มันนุ่มๆเนาะ บัดนี้มันบ่แม่นเด้ นี่เบิ่งฝรั่งเขาเจ้าก็ย่าง เขาเจ้าก็ย่างไว <laughs> ชุติการก็ย้านตั๊ว ชุติการก็แบบเป็นคนไทยเนาะ ย่างไปก็หยุมตีนไปนะทุกคนนะ ดูสภาพเพิ่นก็ไถหิมะขึ้นมากองไว้จั่งซี้ทุกคน ล่ะ กองเป็นภูเขาเหล่ากาไว้จั่งซี้ล่ะ ไถมากองรวมกันไว้ตอนที่มันหลายๆน่ะเนาะ บัดนี้พอมันละลายแล้ว หม่องที่เพิ่นไถออกนั่นแหละ <laughs> โอ้ย รถก็ย้านบ่ อันซุมละลายแล้วก็เป็นน้ำเป็นเมียกให้ย่างยากๆเด้ทุกคน บัดนี้เฮาสิย่างข้ามไปทางบ้านเฮาเด้ ทางไปบ้านเฮานี่แฮ่งแต่เป็นตาหวาดเสียวเบิ่ง โอ้ย ข้อยย้าน โอ้ย <laughs> กั้นหลอดเอา ซะสิย่างฮอดบ้านนี่ใช้เวลาโดนเติบเด้ทุกคน นี่ หินเม็ดดำๆหนึ่งหั่นที่รถเพิ่นมาโปรยให้เนาะ นี่ เม็ดดำๆนี่ทุกคน นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้ เฮาจะย่างสบายนี่ มันเป็นรูปล้อรถนี่ <laughs> แต่ถ้าฮอดหม่องใดที่แบบว่า คนย่ำหลายๆ แล้วมันละลายออกอะ พื้นที่เฮาย่ำกันไว้โดนๆ หลายๆ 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 รอบนะ กลายเป็นแบบแข็งเหมือนแผ่นแบบ แผ่นลานสเก็ตนะทุกคน ดูเขาไถไว้รอบๆ รถคันอันสีแดงๆนี่เนาะ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์อะ สิพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าถืกปรับเงินแนวใดเนาะ ทุกวันพฤหัสน่ะ ถนนเส้นนี้เขาจะบ่ให้รถจอด เพราะว่าเขาสิใช้รถมาไถหิมะ แต่มีรถคันนี้ทุกคนเบิ่งเด้อ รถคันนี้ลาวบ่มาเอาออกจักเทื่อ จักเจ้าของลาวไปไสเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าใบปรับ เขาสิมาใส่ไว้จั่งซี้เลยทุกคน ทั้งหมดสามรอบแล้ว ตะลิโตนซาดบ่ จักเจ้าของไปไสเนาะ จักเจ้าของเพิ่นไปไส ปรับรอบละ 60 ยูโรเด้ทุกคน รอบละ 60 ยูโรนะทุกคนนะ อันนี้เป็นหิมะที่มัน <laughs> ฝั่งทางนี้นั่น เขาบ่ได้เอารถมาไถเนาะ นี่เป็นฝั่งหมู่บ้านเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิเซาะหิน โอ้ย เอาหินมาโปรยไว้ อันนี้ทางบ้านเฮา ย่างไปบ้านเฮาก่อน ฝั่งทางนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่หิมะละลายก็จะเป็นสภาพจั่งซี้แหละ ผู้ใดที่อยู่เมืองนอก อันที่ว่าอยู่ฝั่งทางยุโรป ฝั่งทางอันนี้ก็สิฮู้ว่าเวลาหิมะละลายนี่มันย่างลำบากขนาดใดเนาะ นี่ เขาสิมีแนวแบบว่า เหมือนคล้ายๆ เอาติดนำรองเท้าสตั๊ดนะทุกคน เพื่อย่างยามหิมะ ยามหิมะละลายเนาะ ของพี่การก็มีซื้อไว้แล้วเนาะ แล้วก็หม่องทำงานบริษัทน่ะ เขาก็จะให้อันนึงเนาะ จั่งดู <laughs> ก็สิย่างฮอดบ้านนี่ จริงๆ แล้วใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าคันหิมะละลายนี่คุณต้องย่างแบบระมัดระวัง นี่ทางอัน เขาจะเอาหินมาลาดให้มื้อเช้าค่ะ นี่เขาจะเอาหินมาลาดให้ อุ้ย เราต้องค่อยๆ ไป คันเฮาบ่ค่อยไป สิเกิดเหตุการณ์ใดทุกคน เหตุการณ์คือเฮาสิมื่นตลาดเนาะ ตลาดเสียวมากเลย บักสีดาน่ะมันย่างไวๆ มันบ่ย้าน แต่เฮานี่ย้านเด้ เฮาบ่อยากเสี่ยงเนาะ เกิดล้มลงไปนี่ อันพักร้อนอันเก่าก็ทันละหมดอยู่ อันลาป่วยนี่แหม ก็สิมาลาป่วยอันล้มต่ออีก มันก็บ่แม่นเนาะทุกคน เห็นบ่ เพิ่นจะโฮยให้เป็นทางไปแบบว่า ทางที่เฮาจะย่างนี่ค่ะทุกคน ทางคนย่างเนาะ แล้วก็ทางโฮยให้ไปทิ้งขยะทางพุ้นเนาะ จะเป็นเม็ดน้อยๆ แบบนี้ก็จะกันลื่นได้ ถึงแม้ว่าสิละลายสิปานใดก็สิกันลื่นได้ทุกคน สามารถเฮ็ดให้เฮานั่นย่างได้แบบบ่ต้องคิดมาก อันนี้ย่างแบบบ่ต้องคิดมาก อันนี้คือแบบเขา ในนี่ ในหมู่บ้านในนี่ทุกคน ในหมู่บ้านในแถวนี้ จะเป็นแบบว่า ส่วนมากจะเป็นคนเฒ่าอยู่กันเนาะ เขาก็เลยเฮ็ดแบบป้องกันย้านคนเฒ่าล้มทุกคน ทำให้เบิ่งเด้อ เบิ่งหลังคาแต่ละบ้าน <laughs> หิมะ นี่เขาจะโรยให้ อันนี้ก็โรยไปสุด โรยไปสุด แต่ละแยก แต่ละซอยเขาก็จะโรยให้จั่งซี้ทุกคน เพื่อให้เฮาน่ะแบบ เพื่อให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยบ่มื่นเนาะทุกคน เห็นบ่ นี่หน้าบ้านพี่การ พุ้นน่ะ โรยหลายแฮง โรยหลายแฮง ย้านคนมื่นนะทุกคน น้ำแข็งที่มันละลาย เบิ่งหลังคาบ้านเฮา เบิ่งดู กำลังละลายทุกคน อากาศบ่ติดลบ คันอากาศบ่ติดลบเนี่ยสิจั่งซี้ล่ะ ละลาย ละลาย แต่ว่าก็คันละลายเบิดแล้วก็ดีอยู่ การก็สิได้ขับรถอีป๊อปไปเฮ็ดงานเนาะ แต่ทีนี้บ่ฮู้เด้ อันนี้มันเพิ่งเดือนหยังนี่ เดือนมกราเนาะ บ่น่าทันละสิหมดหิมะดอก หิมะน่าสิมาอีกอยู่เนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง นี่หิมะเป็นแบบนี้ เฮาสามารถปั้นได้แล้วเด้ เดี๋ยวสิเอามือ <laughs> นี่มันปั้นได้แล้วทุกคนเห็นบ่ มันสิปั้นตุ๊กตาหิมะได้เด้นี่ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาย่างเป็นหมู่เนาะ มาคุย มาคอมเมนต์ มาเบิ่งคลิปวิดีโอให้ ขอบคุณค่ะ